ฮัลโหล Korea ทริปนี้เป็นยังไงเป็นทริปช้อปปิ้งรอบนี้ ว่าจะจองลำใหญ่ผู้ใดลำเล็กผู้ใดลำเล็ก
ยังไงคะซิส
โอ้โห โอ้โห ฮัลโหล Korea
แก้มผมมาแล้วจ้า
แกผมแล้วจ้า
ป้ายยาหน่อยเร็ว
ร้านนี้ของมันเหมือนมันเปิดมาไม่นานมั้งของมันเยอะมากข้างบนก็เป็นเสื้อผ้าอีก
นี่มันคือร้านนี้นะเธอแนะนำ ไม่โทรศัพท์ ตาหลุดมาก
กระเป๋าคิวขอแบ่งบ้างได้ไหมล่ะพื้นที่อ่ะ
เออไม่เต็มเหมือนกันเปิดมาก็ทะลักเหมือนกัน พี่ผมกินคนเดียวแปดจานเลยเหรอ
ตอนแรก จะเอาสิบจานด้วยซ้ำเมื่อกี้เกรงใจเขิน เจอเลยคุณคุณหมอหนูขอกินนะคะ
พี่ไม่ว่าหรอก คุณหมอให้เขาหน่อยเขาอดมาหลายเดือนละ
ไม่ถึงจ้าครึ่งเดือนเนาะ
ไม่หลุดได้ไงอ่ะแบตหมดเหรอ
ไม่หายไม่หาย
เฮ้ย
ไม่ตก ไม่อะตกพื้นคนแถวนี้เขาก็ไปหยิบแล้วยกเว้น
ใช่ใช่ยกเว้นอะไรหล่นหล่นท่อ เฮ้ย โอ๊ยกูจะบ้า
ตกลงได้พูดยัง
มีเรื่องราวละ